ไม่ใช่เกิดเองอย่างนี้มัน
จ้า เรากำลังจะ เก็บข้าวต้มมัด
2-3 ปีมันก็เกิดกรอบขึ้นมา
ใส่ บาตรจ้า เรากำลังจะใส่บาตรเทโวนะจ๊ะ
เราเกิดไม่พอใช้ พอดี
คน
ทางผู้นำของหมู่เก้า
ไปตักบาตรเทโวด้วยกันจ้า
จำหน่ายโรงสีได้ จำนวน 20,000 ทางคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำในหมู่ก็ลงมติ เงิน 20,000 ถวายให้กับวัด เพื่อจัดซื้อเก้าอี้ ตอนนี้ ยัง มีมาจองกันเรื่อยๆเก้าอี้ตามกำลังที่เราจะพอทำได้ ครอบครัวละ2 ตัว ตัวเดียว ได้ครับ เพื่อ เราจะ ได้มีเก้าอี้ใช้ เพื่อจัดงานพิธีต่างๆในวัดเรา อนาคต งานปีเราก็ เริ่มคุยกันแล้วแต่ ยัง ต้องหารือกันเป็นทางการเพราะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีเนาะ พลาดไปเราก็ จะเป็นหนี้เขา ฉะนั้นต้องพูดคุยกัน หลายๆหมู่บ้านพร้อมผู้นำด้วยว่าเราจะเอากันยังไงดี คงต้องหารือกันอีก
จะนั่งนอนทุกวันจิตไม่คิดถึง มันทำบุญกันเข้าไว้ใจร่มเย็น ดับทุกข์เข็ญทำบุญไว้สบายใจ มันทำบุญกันเข้าไว้ไม่มีโทษ มีประโยชน์เหนือสุขใจไม่เลวร้าย จะสุขกายและสุขใจสบายใจ จงสมหวังมันทำบุญจึงดี ทำบุญแล้วจะมีสุข ทำบุญแล้วสบายใจทำบุญแล้วสุขใจ เนาะ เราสุขใจเมื่อเราได้ทำบุญเรามาวัดนี่ดูกันร่มรื่นเนาะ
ฮะ สวยดิจ้า
สถานที่ ต้นไม้ ใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาเนี่ย
หมดขึ้นแล้ว
เป็นสุขที่สุดไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เราเข้ามาวัดเนี่ยเราก็จะมาอยู่กันอย่างสบาย บรรยากาศก็ดี
รอบ โบสถ์
ใจมันดีขึ้นจริงๆนะแม่เนาะ
แล้วมานี่อันนี้แผนกทำวิดีโอไง
ใครจะนินทาเราใครจะว่าเราไม่ต้องไปสนใจ
ทำ YouTube
เนาะ เรามาปรึกษาหลวงพ่อขาวแล้วใจเราจะ ร่มเย็น
อะ
สบายใจ เราถือว่า เขาว่ามาเดี๋ยวมันก็เลยไป เนาะมันไม่อยู่ที่ตัวเราหรอกเพราะเราไม่ได้ทำอย่างที่เขาว่านะแม่เนาะ
กล้วยอยู่หลังรถนะ
เพราะฉะนั้นเรามาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี
กล้วยอะ หลังรถ
เจดีย์ที่อยู่รอบอุโบสถ
เต้นดิ เดี๋ยว
นะครับตอนนี้ก็ เตรียม
ขาครับ
อยู่ในความสงบ
โทรศัพท์ใครอะ
เพื่อจะสร้างบุญสร้างบารมี ตักบาตรเทโวโรหณะปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ขาครับ
นะแม่เนาะ
เอ
เดี๋ยวพระคุณเจ้า
๋
จะออกแรงบาตรกับผู้ใจบุญ
แล้วแชร์ไปให้ยายนีเลยนะ
ที่จะร่วมอนุโมทนา
โฆษกของวัด คนเยอะก็มาบาตรวรเรามีให้แลกที่โต๊ะนี่นะครับ
เอามาสวัสดีค่ะก่อน น้องปูนสวัสดีค่ะก่อน โอ้ยดูกูนั่งเนี่ย ขาแขนก็ปวด
โฆษกเชิญครับ ครับ เก้าอี้สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อเอาไว้ใช้ในวัดเรา ถือว่า เราจะได้มีไว้ใช้ที่วัดของเรา เวลาจัดงานมีสาธงาน
ไม่ได้ยืดในทีเดียวมันต้องค่อยๆยืด
รอใส่บาตรกันนะจ๊ะ
ตังลงไปในหม้ออีกแล้ว สตังค์กับดอกไม้ใส่ในย่ามพระนะ อย่าไปใส่ในขัน อย่าไปใส่ใน ใส่ตังค์ใช่ไหมใส่ในย่ามนะ จ้า ใส่ย่าม บาทใส่แต่ของกับ อาหาร
หมดล่วงหมด มืดแล้วเนาะ
แสงไม้ร่วง ใส่ย่าม ในบาตรใส่ของ
คนที่อื่นเขามาเจอเขาเกิดมีศรัทธาเขาก็ร่วมอนุโมทนากับเรา เอาละครับตอนนี้เมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและกราบพระรับศีลกันนะครับ ขอเชิญตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย